สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสารธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนและก็เพจคนมักหวยทั้ง2เพจเลยนะครับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 23 กันยายนนี้นะครับงวดที่แล้วผมก็ยังให้ถือว่าไม่เข้านะครับให้ 68 มันออก 86 ใช่ไหมแต่ถ้าใครซื้อกลับก็คงจะถูกนั่นแหละแต่ในส่วนตัวก็ถือว่าเฉียดกันแล้วกันนะครับเฉียดเนาะทีนี้มาดูงวดวันที่ 23 วันจันทร์ที่ 23 กันบ้างวันจันทร์ 23 เนี่ยขออนุญาตให้เยอะเนื่องจากว่ากันไว้ก่อนเพราะว่าถ้าให้ตัวเดียวหรือ2ตัวเนี่ยโอกาสพลาดมีเยอะเลยผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่างวดวันที่ถ้าวันจันทร์ที่ 23 เนี่ยจะมีตัวไหนบ้างวันจันทร์ที่ 23 เนี่ยผมให้3ตัวแต่จะแยกย่อยออกไปนะครับ3ตัวก็ประกอบไปด้วย 9 2 5 9 2 5 3 ตัวนี้นะแต่ว่าอุ้ย3ตัวบอกเฮ้ยทำไมให้เยอะกันให้3ตัวนะครับคือ 925 แต่ถ้าเน้นๆ2ตัวก็คือ 9 กับ 5 นั่นเองนะครับแต่ถ้าให้เหลือแบบตัวเดียวมั่นใจขนาดไหนไม่กล้ามั่นใจก็2ตัวไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะ <laughs> เอาถ้าตัวเดียวผมไปที่เลข5แล้วกัน ไม่เอาดีกว่าเลข9เอาเลข9นะใครจะไปรูดเลข9แต่ถ้าใครแบบเผื่อไว้หน่อยก็คือเลข9กับเลข5กันแล้วกันนะครับทีนี้มาดูนะครับตัวเต็มนะตัวเจาะผมให้เริ่มตัวเต็มก่อนนะครับแล้วค่อยตัดตัดตัดมันไปเรื่อยๆตัวเจาะนะครับตัวเต็มเลยนะมี9 1 9 2 9 3 9 4 9 7 9 8มีกี่ตัวมี6ตัวด้วยกัน6คู่นะครับถ้าใครชอบ9ไปทั้งเซตได้นะครับ91 92 93 94 97 และ 98 นี่คือตัวเต็มนะครับต่อไปเลข2กันบ้างเดี๋ยวค่อยตัดนะครับต่อไปเลข2เลข2เนี่ยจะมีตัวไหนบ้างตัว2ตัวรองนะครับ2ก็จะประกอบไปด้วยตัวเต็มนะครับตัวเต็มก็คือ21 22 23 26และ29ครับนี่คือตัวเต็มนะครับ21 22 23 26และ29ครับนี่คือตัวเต็มเดี๋ยวค่อยตัดนะครับทีนี้เลข5กันบ้างเมื่อสักครู่นี้เลข2ใครชอบ2ก็ตามเซตเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูตัวตัดอีกทีหนึ่งนะครับเลข5ครับถ้าเลข5เนี่ยผมก็ชอบอยู่นะงวดนี้น่าจะมาวันจันทร์เนี่ยถ้าเลข5ก็ประกอบไปด้วย50 52 56 57 59 50 52 56 57 59นี่คือเลข3ตัวเลยนะแล้วก็ถอดและตัวเจาะด้วย9 2 5ทีนี้มาดูตัวตัดกันบ้าง จัดเซ็ตเล็กๆน้อยๆสำหรับคนงบน้อยนะครับเลข9นะครับเน้นให้ตัวเลข9นะครับ9กับ5ตัว2เป็นตัวรองนะครับแต่ถ้าใครอยากจะไปทั้งคู่ก็ได้9กับ5นะครับอ่ะเอา9ก่อนเนาะ9ตัวตัดแล้วนะครับก็มี 9 1 9 2 และ 93 ครับ3คู่แค่นี้ 91 92 93 ครับในส่วนของเลข2กันบ้างครับ2เนี่ยจะมีแค่2คู่เท่านั้นนะฮะ2คู่นะครับ2ก็คือ22 และ 23 ครับเลข2นะถ้าใครชอบ2ตัดให้22และ23ครับในส่วนของเลข5กันบ้างครับ5เนี่ยมาดูนะ5อาจจะเยอะนิดนึง <laughs> ไม่เยอะมากครับไม่เยอะมาก5เนี่ยจะมีแค่2คู่ด้วยกัน5ก็คือ52กับ59 52กับ59ครับแค่นี้ถ้าสรุปทั้ง3เซตเนี่ยตัวเจาะมาให้เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันมี22 23 52 59 แล้วก็ 91 92 93 7 ตัว 7 คู่ทั้งหมดเลยนะอันนี้ตัวกัน ตัวเจาะฮะแต่ถ้าใครชอบเลข9เนี่ย91 92 93ถ้าใครชอบเลข2ก็คือ22 23ใครชอบเลข5 52กับ59แค่นี้จบครับแต่ถ้าว่าเน้นตัวไหนผมชอบเลข9ครับงวดนี้ถ้า2ตัวล่ะ9กับ5โอเคครับเอาเป็นว่าเป็นแนวทางในงวดวันที่23วันจันทร์ที่23ที่จะถึงนี้โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมใครชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับชอบเลข9หรือเลข2หรือเลข5แต่ถ้าท่านชอบเลข9เนี่ย9อะไรแต่ถ้าท่านชอบเลข2 2อะไรแต่ถ้าท่านชอบเลข5เลข5อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้แล้วก็เพจคนมักหวยด้วยนะครับสวัสดีครับขอให้รวยรวยเฮงๆทุกท่านทุกคนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ